ธรรมนัสว่าไงเปิดชื่อสี่สสเศรษฐกิจไทยโหวตไว้วางใจนายกแถมสี่ก้าวไกลและหนึ่งประชาชาติ จากที่วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุมเพื่อพิจารณาลงมติในยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนั้น ทั้งนี้ผลปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีคะแนนไว้วางใจ สองร้อยห้าสิบหก ต่อ สองร้อยหก เสียง งดออกเสียง เก้า เสียง โดยได้รับเสียงไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งคือตั้งแต่ สองร้อยสามสิบเก้า เสียงขึ้นไปขณะที่เพจ Facebook ซึ่งต้องพิสูจน์ได้มีการออกมาโพสต์แบนเนอร์พร้อมกับข้อความเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวไว้อย่างน่าสนใจ เพราะนายพรรคฝ่ายค้านมีเสียงสนับสนุนนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วย ซึ่งก็มี สี่ สสก้าวไกล สี่ สสเศรษฐกิจไทย และ หนึ่ง สสประชาชาติ ที่ทำการโหวตไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็คือโหวตไม่เห็นด้วยกับญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ และก็มีการแนบลิงก์ผลโหวตฉบับเต็ม ทำให้ทางด้านของทีมข่าว The Truth จึงได้มีการเข้าไปตรวจสอบที่สภาที่ได้มีการเผยแพร่ถึงรายชื่อของสสและการลงคะแนนเสียงของแต่ละพรรคแต่ละคนไว้ ซึ่งก็พบข้อมูลตามที่เพจ Facebook ซึ่งต้องพิสูจน์ได้มีการระบุเอาไว้โดยมีพรรคฝ่ายค้านโหวตไว้วางใจนายกรัฐมนตรีประกอบด้วยพรรคก้าวไกล สี่ คนคือ หนึ่ง นายเกษมสรรมีทิพย์ สอง นายคารมพลพรกลาง สาม นายพีระเดชคำสมุทร สี่ นายเอกภพเพียรพิเศษ ส่วนทางด้านของนายขวัญเลิศพานิชมาศงดออกเสียง พรรคเศรษฐกิจไทยมี สี่ คนคือ หนึ่ง นายณัฐพล จรัสระพีพงศ์ สอง นายธนสิทธิ์โคสุรัตน์ สาม นายธนัททวีเกื้อกูลกิจ สี่ พลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนง และพรรคประชาชาติ นายอนุมัติชูสารอ อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย เปิดเผยภายหลังการเดินทางเข้าพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่สำนักงานมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า พลเอกประวิตรได้ขอร้องให้พรรคเศรษฐกิจไทยยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมถึงรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายทั้งหมด แต่ตนได้ตอบปฏิเสธไป เนื่องจากวันนี้สถานะของพรรคเศรษฐกิจไทย คือพรรคฝ่ายค้าน ไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าถึงแม้พรรคเศรษฐกิจไทยจะไม่ได้ร่วมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ เพราะทางพรรคร่วมฝ่ายค้านได้มีการจัดสรรแบ่งเวลากันไว้หมดแล้ว แต่เราจะโหวตตามมติของพรรคฝ่ายค้าน ทุกคนในพรรคจะโหวตไปในทิศทางเดียวกัน ยกเว้นการโหวตให้กับพลเอกประวิตรที่พรรคยังคงสนับสนุนการทำหน้าที่บริหารราชการของท่าน เนื่องจากว่ายังไม่เห็นข้อบกพร่องและการทุจริตใดๆเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ